สวัสดีวันศุกนะครับเราจะไปถามพนักงานการศึกษาว่าตอนเด็กเ,เจ็บสุดก็แกาากคอ่อะไรครับพี่ครับขอถามถามเอึ่งครับครับตอนเด็กเจ็บสุดก็แค่ดูครับตอนเด็กเจ็บสุดคืออะไรครับเกิดแม่ตี ตอนเด็กเจ็บสวงก็แท่ครูตีค่ะเท่าไรครับมาเรียนสายเัาไว้เด็กจะไม่เจ็บกับค่าใชอใจต่อไปจัดโปเกอร์จัดประกันสุขภาพพ่อแม่ซื้อประกันลูกได้รับความคุ้มครองด้วยซื้อหนึ่งได้ถึงสองประกันภันุส่วนบุคคลและประกันสุขภาพเด็กสำหรับเด็กอายุตั้งแต่หน,นึ่งถึงยี่สิบปีกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุลูกหลานรับเงินก้อนแรกสูงสุด 1, 1ล้านบาทเบี้ยเริ่มต้นเพียง3,333บาทผ่อนได้ทั้งบัตรเครดิตและเงินสด0%สูงสุด6เรืโอนโปรโมชั่นมีถึงวันที่สัมเิบเ็มกรา257เท่านั้นนะครับ